นอนแล้ว เม็ดทรายมันออกจากตัว เออมีเม็ดทรายออกจากตัวหลายเม็ดนะไม่ใช่น้อยๆแล้วเป็นมาเยอะแล้วเป็นมาเป็นยี่สิบปีอ่ะตีนึง
อ่า
แต่ตอนเนี้ยเวลานี้บัดเนี้ยแต่มารักษาเนี่ยสองวันเนี่ย วันแรกหายแล้ว วันที่สองยังต้องมาแจ้งข่าวทีหลัง ตอนนี้สบายไม่ไม่นั่นแต่ถ้าคนเป็นแบบนี้จะรู้เลยว่ามันปวดเมื่อย
อ่า
นอนก็ปวดเมื่อยนอนไม่มีสบายอ่ะ
อ่า
มันเมื่อยทั้งตัว
เป็นมากี่ปีแล้วคุณว่า
โอ้โห เอาตียี่สิบ
ฮะ
ก็ขายรถได้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
แล้วมีรถมาสิบห้าปีอ่ะแล้วมันจนป่านนี้ยังไม่หายอ่ะคิดดิเมื่อก่อนก็รับถมที่ไง
อ่า
แล้วไปถมอะไรแต่อะไรจะรู้ไหมเราก็ไม่รู้นะดันด้วยอะไรด้วย
ก็คือเป็นเสียรับถมที่
อ่า
โอ้ยขนลุกเลย
แล้วก็ไอ้โขกเอ้ยปวกเอ้ยนี่เฮ้ยดันเลยตรงนี้ตรงนี้
แล้ว โอ้ อ่า
เราคนสั่งเราไม่ได้คนทำ
อ่า
แต่เราเราอะ
เออ
<laughs> เห็นไหม
อ่า
เออ ก็เลยมา ก่อนที่จะรู้ก็คือหมายความว่า แรกปวดเมื่อยให้กูนอนทำไมมีแต่ทรายวะกูนอนมีแต่ทรายเขาสงสัยมาเป็นสิบปี
อ่า
ไม่ใช่ว่าสงสัยมาเฮ้ยมันผิดแปลกแล้วเห็นไหม ก็ไปหาหมอหาก็อย่างนั้นแหละไม่นั่น
เอาแล้วหมอโรงพยาบาลหมอปัจจุบันเขาว่า
อ๋อไม่มีไม่มีครับก็เล่าคำนี้ไม่เคยเห็น ออกได้ไงไม่
เขาบอกว่าไม่มีโรค
ไม่มีไม่มี
อ่า
ไม่เคยเห็นมีไม่มาได้ยังไง
อ่า
คุณอาบน้ำหรือเปล่า
อ่า
คุณล้างเท้าหรือเปล่า
อ่า
คนที่จะมีทรายที่เดินมาก็ต้องอยู่ปลายตีน
ใช่
จริงไหม
อ่า
นี่แมงอยู่หน้าอกเราอะอยู่ตรงหลังเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ช่วงเนี้ยอยู่ตรงคออยู่ตรงเนี้ยกวาดมาเนี่ยเป็น
อ่าฮะ อ่า
คำว่ากวาดติดเนี่ยเยอะ
อ่าเออ
เห็นไหม
อ่า
เออมีสองเม็ดก็ไม่เป็นไร
เออ
บาง หลายเม็ดแล้วก็ค่อยๆมีค่อยๆมี เมื่อคืนเนี่ยมันหายไปได้ยังไงไม่รู้ไม่มีเลยอะ
อืม
กวาดไปมันมีแต่ว่าก็ขยะ
หลังจากมาเป่ามหาระงับครั้งแรก
เออเออเออขยะเป็นเหมือนว่าเรากวาดไปเจอฝุ่นนิดๆเนี่ย
อ่าฮะ
ธรรมดาโอ้โหเป็นเม็ด
อ่า
เป็นเม็ด เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แล้วคุณพ่อคิดว่ามันเป็นมันเป็นเพราะอะไรทำไมทรายไหลออกจากตัว
เนี่ยเนี่ยมะ ไม่รู้
สันนิษฐานไหมเคยสงสัยไหม
สันนิษฐานเนี่ยว่าเราเคยไปดันผวกดันโขกอะไรหรือเปล่าสันนิษฐานแบบนั้น
อืม อืม
แล้วก็มาลงโทษเราแต่เราได้มาหาเป่าระงับเรียบร้อยแล้วทุกอย่างตรงนั้นก็สูญหายไป ถืออย่างนี้ว่าเออเราได้มาถูกทางเราได้หายจากตรงนั้นแล้วเราบุญบารมีของ
อ่า
ผู้ที่รักษาแล้วก็ผู้ที่มารักษา
อ่า
เออก็เลยหายดีใจแล้วเนี่ย
เออ
คือไม่งั้นโอ้โห ไม่รู้จะไปทางไหน
อ่า
เออ
คุณพ่ออยู่ที่ไหน
อยู่ศรีชา
ศรีราชาชลบุรี
จ้ะ
ตามมาถึงระยอง
เออ <laughs> จริงๆจะไปบุรีรัมย์
โอ้
<laughs> เออที่เคยติดต่อไปอ่ะเออ
<laughs> อ่า
แล้วตอนนั้นอยู่อุดรมั้งที่ติดต่อไปเออ
อ่าค่ะค่ะ
ก็เลยว่าเออ แล้วบอกไม่นานจะมาอยู่นี่ก็เลยว่าคอยไงคอยมานี่
อ่า โอ้นี่อาการแปลกมหัศจรรย์มากไม่เคยเจอ
ก็มันแปลกไงก็มันแปลกว่ามันออกมาได้ยังไง
อ่า
เลยว่าเออ
แล้วได้เก็บทรายพวกนั้นไว้ไหม
ละหาย เมื่อควาดก็ธรรมดาก็ควาดก็ควาดที่น้องก็ควาดไปเราไม่ได้สงสัยอะไรแต่หยิบดูอะเม็ดมันเดี๋ยวเราล้างนะเลี่ยมคมแหลม ถ้าฝุ่น ทรายตามนี้ก็คือต้องมีฝุ่นต้องเลอะจริงไหม
อ่า อ่าอ่า
ทรายตามที่เราติดเท้ากันมาเนี่ยจริงไหมแต่นั่นมันเลี่ยมสวยขาวพอง
อ่า อ่า อ่า
มันแปลกไหม
อ่า
เออ เลี่ยมมาเหมือนทรายล้างอ่ะ
อ่า
เออ
อ่า
แต่แม่งคมทรายทุกเม็ดคมทุกเม็ด
คม
คมทุกเม็ด
เจ็บปวด
เจ็บถ้าเรามือไปโดนเนี่ยเจ็บ
อ่า อ่า
แต่เราอยู่ในตัวเราไปอยู่ตรงไหนเราไม่รู้อ่ะเห็นไหม
อ่า อ่า
แต่คือกลางคืนนอนไม่ปวดไม่เมื่อยถือว่าโอเคแล้วอะไม่งั้นนอนปวดเมื่อยโอ้ย
อ่า
เฮ้ยคิดว่านอนยังปวดนอนยังเมื่อยแล้วจะไปทำอะไรถึงจะไม่เมื่อยเห็นไหมเอออย่างนั้นแหละ
อ่าอ่า อ่าโอ้เป่าปุ๊บคืนเดียวเห็นผล
เออ เออถึงเมื่อคืนนี้สบายเลยนอนสบาย
โอเคโอ้สาธุเด้อคุณพ่อ
จ้า จ้าจ้า